คุณก้าคะ โครงการบ้านซึ่งจะเสร็จภายในสองสัปดาห์นี้นะคะ
เฮียก้าครับ เออนี่คุณปุยฝ้ายก็อยู่ด้วยเหรอครับ
เคน คุณมาที่นี่ทำไม ฉันเคยบอกคุณไปแล้วไม่ใช่หรอ ว่าสองสามวันนี้ฉันยุ่ง ฉันยังไม่มีเวลา ถ้าฉันทำธุระเสร็จ ฉันจะเคลียร์เงินให้คุณเอง คุณออกไปได้ละ
คือผม
คุณเคน คุณมาหาปุยฝ้ายมีเรื่องอะไรเหรอ
เฮียก้าครับคือลูกสาวผมใกล้เปิดเทอมแล้วต้องจ่ายค่าเทอมแล้วครับ ค่าผักที่ผมส่งให้บริษัทคุณก็ไม่เคยจ่ายให้ผมเลยสักครั้งครับนี่ก็ผ่านมาหลายเดือนแล้วครับ
เอ๊ะ นี่มันอะไรกัน ตั้งครึ่งปีแล้วนี่ คุณยังไม่ได้รับเงินเหรอ ปุยฝ้าย คุณรีบไปที่ฝ่ายบัญชีเลยนะ ไปถามเขาดู ทำไมยังไม่เคลียร์บัญชีอีก ตรวจเช็คดูด้วยนะ ว่าค้างเงินเขาทั้งหมดเป็นเท่าไหร่ รีบจ่ายให้เขาซะ เขาปลูกผักบนดอย เอามาขายเองในเมือง มันก็ไม่ง่ายเลยนะ เราต้องอย่าไปค้างค่าผักเขา รีบจ่ายให้เขาซะ เข้าใจไหม
คุณก้าคะ งานที่คุณมอบหมายให้ฉัน ฉันก็ทำอย่างตั้งใจ แล้วก็เต็มที่มาตลอดเลยนะคะ แต่สองสามวันมานี้ ฉันงานยุ่งจริงๆอะค่ะ เคน เดี๋ยวตามฉันไปที่ออฟฟิศด้วยนะ ฉันจะช่วยคุณเคลียร์เอง นี่คุณไม่เห็นเหรอ ว่าฉันกำลังยุ่งอยู่อะ ฉันกำลังคุยธุระกับคุณก้าอยู่ รีบออกไปได้ละ มานี่เลยนะ
คือคุณปุยฝ้ายครับก่อนหน้านี้ผมก็เคยไปหาคุณที่ออฟฟิศหลายครั้งแล้วผู้ช่วยคุณก็บอกว่าคุณไม่อยู่ออฟฟิศ ผมเองก็เป็นแค่ชาวนาชาวสวน คุณเคลียร์บัญชีให้ผมเถอะครับผมต้องจ่ายค่าเทอมให้ลูกผมแล้วจริงๆครับ
แกจะพูดมากไปทำไม ฮะ ไม่เห็นเหรอว่าฉันกำลังยุ่งอยู่ ยังไงวันนี้ค่าผักฉันก็ไม่จ่ายให้หรอกนะ รีบออกไปได้ละ ออกไปสิ ออกมานี่เลยนะ
เดี๋ยวก่อนครับ คุณเคนครับ ผมเซ็นอนุมัติให้คุณแล้วนะครับ คุณเอาใบนี้ไปขึ้นเงินที่ฝ่ายบัญชีได้เลยนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ไม่ต้องขอบคุณผมหรอกครับ มันเป็นสิ่งที่ผมควรทำอยู่แล้วครับ คุณรีบไปเถอะครับ
ได้ครับเฮียก้าขอบคุณมากนะครับ
ปุยฝ้ายผมขอถามคุณหน่อย เรื่องนี้มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมเราถึงค้างเงินเขานานขนาดนั้น
คุณกล้าคะ เรื่องแค่นี้เองนะคะ เคนเข้ามาขอเงินทุกวันเลยค่ะ น่ารำคาญชะมัด
แล้วนี่มันสมควรไหมที่คุณไม่จ่ายเงินให้เขาแบบนี้ คุณรู้ไหมปลูกผักอ่ะมันลำบากขนาดไหน ต้องใส่ใจมากแค่ไหนต้องทนแดดทนฝน เก็บเกี่ยวเองบนดอยแล้วยังต้องมาส่งให้เราในเมืองอีกระยะทางมันก็ไม่ใช่ใกล้ๆเลยนะ แต่ดูสิคุณทำอะไรลงไปจงใจไม่จ่ายค่าผักให้เขา คุณคิดว่าสิ่งที่คุณทำมันถูกต้องแล้วงั้นเหรอ
ก็แค่คนบ้านนอกที่ปลูกผักขายไปวันๆ จะไปสนใจทำไมคะ ว่าสมควรหรือไม่สมควร
คนปลูกผักงั้นเหรอ คนปลูกผักมันน่าอับอายและต่ำต้อยตรงไหนเขาก็ทำงานด้วยน้ำพักน้ำแรงของเขาเองถึงจะเป็นงานที่ลำบากแต่มันก็เป็นงานที่สุจริต ปลูกผักขายมันไม่ใช่งานที่ต่ำนะจำไว้ ถ้าไม่มีพวกเขาเราจะมีกินเหมือนทุกวันนี้ได้ยังไงที่คุณค้างเงินเขาไม่ใช่เงินค่าผักเขานะแต่มันสื่อถึงจริยธรรมของคุณ
คุณกล้า กับอีกแค่บ้านนอกคนหนึ่ง ทำไมคุณต้องโมโหขนาดนี้ด้วยคะ
คนบ้านนอกงั้นเหรอถ้าคุณดูถูกเขาอีกคุณก็อยากกินผักให้เขาปลูกสิ ผมจะเตือนคุณไว้นะต่อไปไม่ว่ากับใครคุณก็ควรทำตัวดีๆกับเขาล่ะ อย่ามาทำนิสัยเสียแบบนี้อีกและอย่ามาแบ่งชนชั้นเพียงเพราะอาชีพที่เขาทำ ถ้าคุณยังมีนิสัยแบบนี้นะเก็บของออกไปจากบริษัทผมซะ
คุณกล้าคะ ฉันเข้าใจแล้วค่ะ ต่อไปฉันจะไม่ทำแบบนี้แล้วนะคะ ฉันต้องขอโทษจริงๆนะคะ
ครั้งนี้ผมจะให้อภัยคุณถือว่าเรื่องทั้งหมดไม่เคยเกิดขึ้นต่อไปก็อย่าให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก
ได้ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
ออกไปทำงานซะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ